สวัสดีค่ะมีแต่ Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการกพอ
การงานพื้นฐานอะไรวะ
ซึ่งรายการนี้นะคะเป็นรายการใหม่ในช่อง Point of View เลยเราไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนกับปกติแต่เรามีพิธีกรใหม่อีกท่านหนึ่งค่ะนั่นก็คือคุณ
Bosskerati ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
แนะนำตัวสักเล็กน้อยคนรู้จักหน่อย
ผม Bosskerati นะครับคู่จิ้นเก่าพอวิวครับผม
กรุณาอย่าเม้นมาว่าให้จิ้นเนื่องจากตัวจริงเขานั่งอยู่หลังกล้องนะคะทุกคน
ปัจจุบัน ฮะ ตัวจริงเลยไม่มีตัวปลอมหรอกตัวปลอม
ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปนอกเรื่องไปไกล
อืม
เอางี้ก่อนอธิบายให้คนดูฟังก่อนรายการนี้คือรายการอะไร
กพอคือคำนี้คุ้นมากเหมือนเคยมีในหลักสูตรเรียนของภาคการศึกษาไทย
ใช่ เฮ้ยคุณเกิดทันเหรอเกิดไม่ทันนะ
ผมเกิดไม่ทันแต่ผมเคยอ่าน ว่ามันมีสื่อสารที่ผมอ่านรู้ป่ะทำไมเพราะผมไม่ได้เรียนการศึกษาไทยผมเรียนอินเตอร์มาเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะรู้ว่าเนตรนารีลูกเสือมันมีอะไรคือผมไม่มีโอกาสได้เรียน
เพราะว่าอะไรคะ คือหลักสูตรปัจจุบันเนี้ยเป็นไงไม่รู้แต่ว่าสมัยที่มันมีกพอมีอะไรเนี่ยมันจะมี
อ่า
skill เล็กๆน้อยๆที่โรงเรียนนะเขาสอนเราซึ่งมันไม่ได้เอาไปสอบหรือไปทำอะไรเลยนะแต่ว่ามันดีมากกับการใช้ชีวิตอะบางทีมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ไม่มีใครสอนก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำรายการเนี้ยขึ้นมาเป็นรายการที่เหมือนกับกพอทำอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราอยากให้คนรู้เราอยากให้คนทำเป็นซึ่งกพอมันมีความเป็นอาชีพนิดนึงการงานพื้นฐานอาชีพแต่สำหรับรายการของเราที่เราไม่ใช้ว่ากพอการงานพื้นฐานอาชีพแต่เป็นการงานพื้นฐานอะไรวะเพราะว่ามันจะได้ทำอะไรก็ได้
อืมอืม อืม อืมอืม ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น skill ที่พอคุณได้รับในสิ่งนี้แล้วคุณต้องเอาไปหาเงินมันไม่จำเป็นแต่ว่ามันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอนซึ่งนี่แหละเป็นคอนเซ็ปต์ของรายการเราที่ต้องมีทั้งความสนุก
ใช่ ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็ได้สาระนั่นเอง คำเตือนคลิปนี้เป็นเรื่องของกฎหมายแต่เนื่องจาก2คนในคลิปไม่ใช่นักกฎหมายแล้วก็อยากจะให้คลิปนี้เข้าใจง่ายที่สุดดังนั้นคำศัพท์บางคำอาจจะไม่ถูกต้องตามที่นักกฎหมายเขาพูดกันเป๊ะๆแต่เราจะคุยกันเป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆเพื่อให้ใครก็ตามที่ต้องทำสัญญาพอจะเข้าใจแล้วก็พอจะระวังตัวได้ค่ะทีนี้เรามาเริ่ม EP 1 กันเลยดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าบอสเป็นพิธีกรคนใหม่ในรายการกพอใช่ไหมจริงๆแล้วยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ Official
ยังเป็นว่าที่พิธีกรเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าก่อนที่คุณจะเริ่มงานอะไรก็ตามมันต้องมีการทำสิ่งหนึ่ง
เป็นว่าที่ เพราะอะไร ทำอะไรฮะ
เซ็นสัญญาไง
อ้าวไม่ใช่ไปไหว้พระครับ
ดูฤกษ์บวงสรวงไม่ใช่สิเซ็นสัญญาก่อนเซ็นสัญญามาก่อนบวงสรวงทีนี้วันนี้เราก็เลยคิดว่าเปิด
เออ โอเค
EP แรกเลยด้วยเรื่องที่หลายๆคนควรจะรู้นั่นก็คือเรื่องของการเซ็นสัญญานั่นเองว่าเวลาที่เราได้สัญญาอะไรสักอย่างมาหนึ่งฉบับไม่ใช่แค่สัญญาจ้างนะสัญญาที่แบบเปิ
เช่าหอพักทำธุรกิจ
ดบัญชีธนาคารแต่ว่าสัญญาทั่วไปที่เราต้องเซ็นเนี่ยเวลาที่เราได้สัญญามาปุ๊บเราต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามา walk through การเซ็นสัญญาไปพร้อมกับการเซ็นสัญญาเป็นพิธีกรของ บอสกันเลยดีกว่าค่ะ สัญญาเนี่ยคือนิติกรรมที่ทำสองฝ่ายใช่ไหมก็คือ2คนเนี่ยสัญญาอะไรกันบางอย่าง สิ่งแรกที่ต้องดูเลยก็คือต้องดูว่าที่เรากำลังจะทำสัญญาอะไรกันเนี่ยมันคือสัญญาอะไรกันแน่ เช่น อันนี้คือสัญญาซื้อขายนะ อันนี้คือสัญญาจ้างงาน อันนี้คือสัญญาเช่า อันนี้คือสัญญาใดๆ เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังจะทำสัญญาอะไรแล้ว เราจะได้รู้ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันจะต้องไปทางไหนค่ะ ส่วนถัดไปเนี่ยนะคะก็คือต้องดูว่าแล้วคนที่เราไปสัญญากับเขาเนี่ยรวมถึงตัวเราเองด้วยเนี่ยมีสิทธิ์จะไปทำสัญญาเรื่องนี้ไหม เช่น จะทำสัญญาซื้อขายบ้าน แล้วคนที่เราไปเซ็นสัญญาด้วยเขาใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้เป็นแค่ญาติเจ้าของบ้านที่ไม่ได้มีอำนาจ เขาได้รับการมอบอำนาจมาหรือยังนี่ไม่นับว่าเขาเป็นผู้เยาว์หรือเปล่า เป็นคนล้มละลายไหมหรือว่าสัญญาตัวนี้ต้องใช้สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสเซ็นพร้อมกันหรือเปล่า ไม่อนุญาตให้เซ็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สัญญาบางประเภทเนี่ยไม่ใช่เซ็นกันเองได้ แต่ต้องไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ สัญญาที่เซ็นไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะถูกยกเลิกทำให้ไม่มีผลทางกฎหมายได้เหมือนกันค่ะ แล้วหลังจากดูทั้งหมดแล้วว่าทั้งเราและเขามีสิทธิ์เซ็นสัญญานี้ เราค่อยมาเริ่มอ่านเนื้อหาของสัญญาค่ะว่ามีตรงไหนที่มีปัญหาหรือเปล่า
เนี่ยทุกคนผมอ่านแล้วอะผมไม่รู้ผมควรเซ็นไหมนะผู้รับจ้างซึ่งก็คือผมเองตกลงจะไม่รับค่าตอบแทนจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรให้ผู้ว่าจ้าง
ใช่ มันมีอะไรอย่างนี้เขียนซ่อนอยู่ในสัญญาได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาที่แบบเคยป่ะเราไปธนาคารหรือเราไปแบบว่าเซ็นสัญญาสมัครงานอะไรทุกอย่างแล้วเขาให้มาเป็นปึกๆแล้วบอกเซ็นแล้วเราก็เซ็นเลย
<laughs> อ่า เออ อ่า
มันมีข้อผูกมัดทางกฎหมาย
สวยแล้วแล้วผมทำกันไปหลายรอบไปด้วย
ดังนั้น skill ที่สำคัญมากๆคือการอ่านสัญญา มันจะไม่ใช่แบบยาวไปไม่อ่าน ทุกครั้งที่คุณเซ็นอะไรไปก็ตาม term and condition มันคือการผูกมัดตัวตนของคุณกับสิ่งนั้นทางกฎหมาย
สวยแล้วหลายใบเลยในชีวิตที่ผ่านมาแล้ว งั้นแก้ก่อนตรงนี้ผมต้องรับค่าว่าจ้างสิวะ
ตอนแรกคือคุยกันไว้ว่าแบบเฮ้ยบอสไม่อ่านเลยเหรออะไรอย่างงี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแทรกไว้ว่าเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นวิวกับบอสถ่ายคลิปด้วยกันนะบอสมันชอบด่าวิวทุกคน
ไม่สวยจังเลยวันนี้
โอ้ยอย่าออกกล้องไง นี่ก็เลยแทรกไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่บอสด่าวิวออกกล้องอ่ะจะปรับคำละ500 บาทซึ่งคิดว่านี่จะเป็นรายได้หลักของรายการนี้ไม่ใช่ของบอส <laughs> ของวิว
จริงจริงๆขโมยเงินเลยก็ได้นะมันต้องทำรายการเพื่อมันหลอกตังค์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้น การพูดแบบนี้ออกกล้องถือเป็นการทำสัญญาปะว่าขโมยเงินเลยก็ได้นี่คือการอนุญาตปะ
ยังไม่ยากไม่อนุญาต เฮ้ยผมว่าผมไม่ปลอดภัยว่ะทุกคน
คุณจะตกลงเป็นพิธีกรรายการใหม่นี้ไหมทุกคนกำลังรอคำตอบนี้อยู่ว่าเราจะมีรายการใหม่นี้เกิดขึ้นไหม
มีก็ได้มีก็ได้ขออ่านก่อนนี่ขออ่านก่อน
โอเคงั้นปล่อยบอสอ่านสัญญาก่อนนะคะเวลาที่เราอ่านสัญญาเนี่ยนะคะจริงๆเราก็ต้องพอมีความรู้เรื่องกฎหมายด้วยแหละไม่ใช่ว่าแค่อ่านแล้วอะถูกใจไม่ติดอะไรนะเพราะว่าเนื้อหาที่อยู่ในสัญญาเนี่ยนะคะต่อให้ถูกใจทั้งสองฝ่ายแล้วแต่มันต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะคือต่อให้ทั้งสองฝ่ายยอมรับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าผิดกฎหมายไทยสัญญานั้นอาจจะบังคับใช้ไม่ได้นะคะเช่นเอาแบบผิดสุดขีดเลยนะเราอะไม่สามารถเขียนสัญญาซื้อขายทาสกันได้เพราะว่ากฎหมายไทยไม่อนุญาตให้มีทาสนะคะหรือว่าเอาเบาๆหน่อยสมมติว่าสัญญากู้ยืมเงินกฎหมายไทยก็มีกำหนดอยู่นะคะว่ากู้ยืมเงินเนี่ยให้ดอกเบี้ยได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงถ้าสมมติว่าเราไปเซ็นแล้วดอกเบี้ยมากเกินสัญญานั้นอาจจะแบบไม่ได้มีผลทางกฎหมายได้เลยนะคะ
หากขาดการถ่ายทำรายการโดยไม่มีเหตุผลอันควรเนี่ยอธิบายหน่อยว่าเหตุผลอันควรคืออะไรครับคุณวิว
ป่วย คนสำคัญที่บ้านไม่สบาย
ไม่อยากเห็นหน้าวิวนี่ได้ปะ
อันนี้ไม่ใช่เหตุผลอันควร คุณจะโดนปรับกี่บาทอ่านสัญญาดีๆด้วย อันเนี้ยที่ต้องใส่ข้อนี้ไว้นะทุกคน ทุกคนอาจจะสังเกตว่าช่วงนี้ช่อง Bosskerati ไม่ค่อยมีคลิป ไม่ใช่ว่ามันยุ่งหรือว่ามันตันไอเดียหรืออะไร มันขี้เกียจทุกคน เราก็เลยต้องเอาสัญญาทางกฎหมายมาผูกมัดให้รายการนี้ยังมีออนเรื่อยๆในช่อง Point of View
ถ้าเกิดถ่ายรายการนี้อยู่แล้วผมน้ำตาไหลครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม
ซึ่งสาเหตุที่น้ำตาไหลไม่ใช่วิวบังคับนะ ผู้จัดการเขาอยู่ตรงนี้
จะทำไม่งานอ่ะเซ็นอ่านอ่าน
เซ็นให้เลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
รับปากกาด้วย นี่คือเบสกิรตินะคะ เป็นคนในตระกูลกิรติคนล่าสุด เบสกิรติกำลังเป็นผู้จัดการคนใหม่ที่จะบังคับให้บอสทำงาน
เบกกี้เป็นผู้จัดการ Bosskerati อีกทีหนึ่งจะไม่ดำเนินการใดๆซึ่งก่อให้เกิดความเสียแก่ชื่อเสียงเกียรติคุณภาพลักษณ์สัญลักษณ์ชื่อทางการค้าลิขสิทธิ์และหรือทรัพย์สินทางปัญญาใดๆ
ก็นี่ไงถ้าด่าวิวเมื่อไหร่ก็คือเสียเกียรติคุณ
ผมว่าอย่างนี้ผมทำไม่ได้ละ <laughs> มีข้อนี้ข้อเดียวนี้คุณจะฟ้องผมเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเนี่ย
เพราะว่าขั้นตอนการอ่านสัญญาอย่างละเอียดนี่แหละ หลายคนเลยนิยมส่งสัญญามาให้อ่านกันก่อน แล้วก็แก้ไขกันก่อนวันที่เซ็นจริงๆค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้มีเวลาค่อยๆพิจารณาหรือปรึกษาคนที่รู้กฎหมายนะคะ แล้วถ้ามีตรงไหนที่รู้สึกไม่เป็นธรรมหรือว่ารู้สึกว่าขัดกับกฎหมาย จะได้แก้ไขตกลงกันให้ได้ก่อนทั้งสองฝ่าย ก่อนวันที่จะต้องจรดปากกาเซ็นแบบเร่งๆรีบๆค่ะ
โอเคครับก็ผมอ่านสัญญาเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็มันมีบางจุดที่ผมรู้สึกว่ามันปกป้องไอวิวเยอะเกินแล้วมันปกป้องผมน้อยไปผมเลยอยากจะปกป้องตัวเองเพิ่มเติมนะครับผมเลยบอกวิวว่าวิวไปแก้บรรทัดที่ผมรู้สึกว่าอยากได้รับการปกป้องมากกว่านี้
แปลว่าสัญญาไม่ใช่แปลว่าแบบว่ามีใครเอามาให้ปุ๊บต้องเซ็น เท่านั้น
No no คุณสามารถแย้งได้
ไม่ใช่ว่าแบบเซ็นหรือไม่เซ็นสามารถแก้ได้ สามารถตกลงกันได้เพราะสัญญาคือข้อตกลง
ใช่ ร่วมกัน
นั่นเองค่ะไปแก้ก่อนแล้วเดี๋ยวเซ็น ตอนนี้คนตัดต้อง insert ภาพแล้ว
สภาพอะไร
insert ภาพ Little Mermaid ตอนเซ็นสัญญาขายวิญญาณอะ
สวยขึ้นปะ
เขาไม่ได้เซ็นให้สวยขึ้นไม่เคยดูหรือเปล่าขายังอยู่โอ้นี่ขามาแล้ว
อ๋อขา
ไม่เกี่ยวอันนี้สัญญาเป็นพิธีกรยินดีต้อนรับสู่ช่อง Point of View นะคะ พิธีกรคนใหม่
ครับผม
จับมือจับมือ
เซ็นด้วยคุณต้องเซ็นด้วย
อ๋อลืม
คุณต้องเซ็นขอบคุณนะครับวิวที่เซ็นสัญญาจะให้เงินเดือนผม500,000ต่อเดือนนะฮะ
ค่อนข้างมั่นใจว่าอ่านสัญญาครบทุกข้อแล้วไม่มีนะคะเพราะว่าเป็นคนอ่านละเอียดอยู่แล้ว
โอเค เนี่ยงกไง
ไม่ใช่งูเขาเรียกว่ารักษาสิทธิ์ของตัวเอง ซึ่งเวลาเซ็นสัญญาไม่ใช่เซ็นฉบับเดียวนะคุณกิรติคุณต้องเซ็น2ฉบับด้วยเพราะว่าคุณต้องเก็บไว้เอง
เซ็น2ฉบับแล้วก็ต้องเซ็นทุกหน้าด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้ไปแอบถามทนายมาแล้ว
ใช่ต้องเซ็นทุกหน้าเพราะว่ากันอันนี้ไงแบบว่าดึงออกแล้วสอดไส้ เวลาเซ็นสัญญาเนี่ยต้องเซ็นทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะว่าเป็นการทำสัญญาซึ่งกันและกันไงแล้วก็ต้องมีพยานเนี่ยเซ็นด้วยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมให้มีพยาน2คนค่ะเพื่อที่ว่าเวลามีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาลพยานนี่แหละจะเป็นคนที่มายืนยันว่ามีการตกลงกันทั้งสองฝ่ายจริงๆนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับส่วนหนึ่งในการเซ็นสัญญานะคะ เป็นการอู้งานตั้งแต่วินาทีที่เซ็นสัญญาจ้างเสร็จ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ๋อไม่โดนหรอกเพราะว่าเล่นไม่ถูก
คูน้ำมา
เขาเรียกว่าเล่นดนตรีแบบหลบลิขสิทธิ์
เล่นหลบลิขสิทธิ์
อ๋อเล่นหลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวก่อนถ้าว่าผู้ว่าจ้างนี่เสียตังค์ด้วยไหม
นี่ไงดูหมิ่นกันเลย
ไม่หมายถึงแบบคุณว่าผมว่าคุณเสียได้ปะ
ไม่เสียไงปกป้องไปแล้วทนายปกป้องไม่มี
ถ้าปกป้องผมด้วยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ทันแล้วเซ็นไปแล้วทุกคนเชิญต้อนรับพิธีกรคนใหม่ของช่อง Point of View อย่างเป็นทางการนะคะฝากเนื้อฝากตัวทุกคนซะ
สวัสดีครับทุกคนครับผม Bosskerati นะครับก็จะมาเป็นพิธีกรใหม่ในช่อง Point of View รายการกพอนะครับ
การงานพื้นฐานอะไรวะค่ะนี่
เย้เดี๋ยวตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปผมก็จะมาออกมากขึ้นแต่มันจะเยอะกว่านี้นะมันจะไม่ใช่เซ็นกระดาษแล้วจบมันอาจจะมีอะไรที่แบบมีการไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ น่าสนใจ เราก็มารอดูกันว่ามีอะไรที่เราสองคนอยากให้ทุกคนรู้นะคะสำหรับวันนี้ก็ EP แรกเบาๆก่อน
ไม่เบานะ EP <laughs> แรกนี่กฎหมายเลยนะ
EP แรกก็จัดเต็มแล้วนะเอาเป็นว่าวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ
ก็อยากจะบอกว่าหลังจากคลิปนี้ผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีความรู้มากพอที่จะสามารถเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ใช่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่ามีความรู้ทุกข้อแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคือรู้ว่าต้องระวังอะไรบ้างในการเซ็นสัญญานั่นเองค่ะ
โอเค
วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะต้องมีคนมาถามแน่ๆว่าเสื้อขายที่ไหนอันนี้ไม่มีนะคะก็คือเป็นเสื้อที่เลิกขายไปนานมากๆแล้วแต่
เราจะทำขายไหม
ยังไม่มีโครงการ
เอางี้ถ้าผมเอาเสื้อนี้แล้วผมไปสกรีนขายได้ปะ
ไม่ได้ค่ะผิดลิขสิทธิ์นะคะเพราะว่าลิขสิทธิ์เป็นของผู้สร้างตั้งแต่ทำขึ้นมาโดยที่ยังไม่ต้อง
ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้เลยช่อง
<laughs>